สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนิดาบ้านสวนของขวัญเช่นเดิมนะคะ วันนี้ค่ะนิดาจะพาพี่ๆมาเพาะเม็ดผักหวานป่ากันนะคะ มาดูขั้นตอนวิธีการเพาะยังไง แล้วก็ งอกไหมอัตราการงอกดีไหมวันนี้ค่ะนิดาได้ เม็ดผักหวานป่า จากพี่ยะนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่ยะขอบคุณพี่ยะมากๆเลยเนาะที่ส่งเม็ดผักหวานป่ามาให้น้องนะคะ อยู่ไกลปานไหนก็ส่งมาให้นะคะ วันนี้ค่ะนิดาตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็ รอดูอัตราการงอกของเขาเปอร์เซ็นต์การงอกของเขาจากที่เราเพาะเม็ดผักหวานป่านะคะ ชุดนี้เนาะอันนี้คือได้ล้างแล้วก็ตากแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลย อันดับแรกเราก็จะเตรียมดิน นะคะ เป็นดินทรายแล้วก็ ให้มีความชื้น 60% นะคะ เนี่ยลองปั้นเป็นก้อนแล้วก็บี้ลงให้แตกง่ายๆนะคะ ละเอียดละเอียดเนาะ แล้วก็นำลงมาใส่ในกระบะที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเม็ดผักหวานป่า มาจิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปตามแนวขวางนะคะ เม็ดผักหวานจะมีลักษณะเป็นกลมๆลีๆเนาะ นิดาก็จะจิ้มลงไปตามแนวรีตามแนวขวางค่ะ นี่จิ้มลงไปครึ่งนึง ให้ลงไปอยู่ในดินครึ่งนึงโผล่ขึ้นมาครึ่งนึงนะคะ นี่พอเราทำการ จิ้มลงไปเสร็จแล้ว เราก็ทำการโรยทรายที่มีความชื้นเหมือนกันกับความชื้นประมาณ 60% นะคะ โดยไม่ต้องรดน้ำนะคะ โรยทั่วเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนิดาก็จะนำถุงพลาสติกมาครอบไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าค่ะ นี่ เรามาดูวิธีที่2กันนะคะ เราใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆ นี่บิดหมาดๆให้พอความชื้นให้พอมีความชื้นนะคะ แล้วก็ คลี่ออกมาแล้วก็นำเม็ดผักหวานที่ เตรียมไว้ ลงไปนะคะ วิธีนี้ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ห่อด้วยผ้าเลยค่ะ ห่อด้วยผ้า และเราก็นำถุงพลาสติกมา ครอบไว้เหมือนกัน นี่จะเป็นวิธีการควบแน่นนะคะ ทั้งสองวิธีนี้เราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองวิธีนี้เราก็จะนำไปวางในที่ร่มนะคะ ให้มีแสงแดดพอรำไรนะคะ นี่เปรียบเทียบกันทั้งสองวิธีนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15-16 วัน เราก็จะนำมาแกะดู นี่ แต่นี่ของนิดานี่ 20 กว่าวันนะคะ นิดา จะมาแกะ ให้ดูพร้อมๆกันเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับวิธีที่ 1 ที่เราเพาะใน กระบะทรายนะคะ แล้วก็เราจะมาดูหน้าตาวิธีที่ 2 ที่เราเพาะใน ห่อผ้า ที่ชื้น ว้าว
Oh my God.
รากยาวมาก เพราะว่านิดาทิ้งไว้ตั้ง 20 กว่าวันเนาะ ถ้าจะให้ดีต้องประมาณ 15 วัน รากเขาจะพอดีพอดีเลยนะคะ นี่ สำหรับวิธีแรก เราก็จะเอามาแช่ในน้ำนะคะ วิธีที่เพาะในกระบะทรายเนาะ เราก็จะเอามาแช่ในน้ำเพื่อรักษาความชื้นของเขา ก่อนที่เราจะนำลงไปปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เม็ดผักหวานที่งอกงามๆแบบนี้เลยนะคะ พอดีว่าเมื่อคืนฝนตกดินชุ่มชื้นพอดีเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการปลูกกันเนาะ ถ้าหากว่าสวนพี่น้องท่านไหนที่ ฝนยังไม่ตกหรือว่าดินไม่มีความชื้นอย่างนี้ แนะนำให้รดน้ำไปก่อนนะคะ เพื่อให้เม็ดดินมีความชื้นจากนั้น นิดาจะใช้เหล็กแหลม นะคะ หรือเรามีไม้ยาวๆแข็งๆ แล้วก็ปักลงไปให้ลึกเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ นี่ นิดาจะปลูกใต้ร่มไม้นะคะ ให้เขามีพืชพี่เลี้ยงเนาะ นำเม็ดผักหวานที่เราเตรียมไว้จิ้มลงไปให้ลึกประมาณ3/4นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำเรื่อยๆ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมคลุมด้วยฟางเด้อ ในการคลุมด้วยเศษฟางจะเป็นการรักษาความชื้นในดิน แล้วก็เป็นการป้องกันวัชพืชด้วยเนาะ ในการคลุมเราก็ควรคลุมแบบบางๆนะคะ ไม่ต้องปิดจนมิดนะคะ ให้มีแสงส่องผ่านได้นิดหน่อยนะคะ การปลูกผักหวานเราจะปลูกแซมกับต้นไม้นะคะ ให้เป็นพืชพี่เลี้ยง ในที่นี้นิดาจะใช้เหล็กแหลมนำร่องไปก่อนเนาะ เพราะว่าการงอกของผักหวานเนี่ย รากของเขาจะนำร่องไปก่อนค่ะ ก่อนที่จะถอดใบขึ้นมา และจะนำร่องไปก่อนยาวมาก ถ้าเรามีตัวช่วยให้เขาจะทำให้รากของเขาสามารถลงสู่ผิวดินได้ลึก และนี่ก็คือวิธีการปลูกผักหวานป่าในสวนของขวัญของเรานะคะ และนิดาไม่ได้เน้นปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆเนาะ นิดาจะเน้นปลูกหลายอย่างรวมกันนะคะ ผักหวานป่าก็ที่สำคัญเลยคือต้องให้เขามีพืชพี่เลี้ยง และก็มีดินที่ชุ่มชื้นนะคะ เรามาศึกษาและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ สิ่งไหนที่มีประโยชน์นิดาก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาไปต่อยอดกันนะคะ ฝากไว้สำหรับท่านที่ยังไม่รู้เรื่องการปลูกผักหวานป่า การเพาะเม็ดผักหวานป่านะคะ และกำลังจะเริ่มปลูกผักหวาน สำหรับท่านที่รู้แล้วถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ